สวัสดีครับ สองแสบ Channel สวัสดีครับผมวันนี้พามางานลอยกระทงนะครับ ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกมางานลอยกระทงครับ ที่วัดนะครับวัดหลักสาม
โมทนา
คนเยอะมากครับเลยครับ
และครอบครัว ร่วมบุญซื้อที่ดินอีกเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อย บาทขอประกาศอนุโมทนา คุณบุญรีให้กับคุณรถ และครอบครัวร่วมทำบุญซื้อที่ดินอีกเป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยบาทขอประกาศอนุโมทนา
โอ้พาดึกกระดึกเลยอ่ะ ดึกกระดึกกระดึกกระดึกเลยอ่ะ
ร่วมบุญร่วมกุศลกันพี่น้องใครจะทำบุญซื้อที่ดินมาทางด้านนี้นะ
โอ้คนเยอะคนเยอะ
เออโมทนาสาธุท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดิน ขอได้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดิน
ไม่เดินยากนะคนเยอะต้องไปเดินตรงนู้น
มีที่อยู่ที่ทำกินมีที่ดินอาศัย ให้เป็นเศรษฐีที่นาไม่น้อย กว่าร้อยไร่ให้มีงัวควายสักหมื่นหมื่นตัว มีทั้งรถเก๋งรถบัสรถทัวร์
โอ้เดินไม่ได้หรอกแล้ว
เออโมทนาสาธุร่วมบุญซื้อที่ดิน แล้วท่านใดจะร่วมบุญพระป่าลอยฟ้า ต่อแม็กติกใบบุญต่อบุญต่อวาสนา ต่อบารมี เออต่อเงินต่อทองต่อสักคนละใบพี่น้อง
เออข้างในคนไม่เยอะเท่าไหร่ข้างนอกเยอะหน้าวัดอ่ะ
ต่อสักคนละใบ เออไปรับน้ำมนต์ทางด้านนี้นะ
จับมาแล้วจับมาแล้วคนเยอะ
เออรับน้ำมนต์ก่อน แล้วก็เรียกว่าเป็นน้ำมนต์จันทร์เพ็ญค่ำคืนวันนี้ จะเป็นคืนจันทร์เพ็ญพี่น้อง นะวันเพ็ญเดือนสิบสอง วันลอยกระทง เราจะได้ลอยทุกข์ลอยโศก ลอยโลกลอยภัย ลอยเคราะห์เสนียดจะไล
อ๋อเดินได้ป่ะเนี่ยคนเยอะจังวะ คนเยอะมากเลย อ๋อ เยอะเยอะ ครับ
เอ่ออโมทนาสาธุ
โอ้ข้างหน้าข้างหน้าก็เยอะเลยแม่เลย
และคณะศรัทธาพี่น้อง นะมาร่วมบุญซื้อที่ดิน นะถวายวัดหลักสาม โครงการซื้อที่ดินจำนวนสามไร่เศษใช้งบประมาณ นะประมาณสิบห้าล้าน ใกล้จะเต็มแล้วใกล้จะครบสิบห้าล้านแล้วพี่น้อง ขาดอยู่สิบสี่ล้านเก้าแสนกว่าบาท เออเอาโมทนาสาธุนะ มาร่วมด้วยช่วยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวรับไป อนุโมทนาบัตรและก็ จะได้รับวัตถุมงคล นะคุณอนุโมทนา แด่คุณคินยูเม นะร่วมบุญซื้อที่ดิน ห้าร้อยบาทขอประกาศอนุโมทนา นะ โอ้นี่อ่านไม่ออกเลยในภาษาอังกฤษ โอเค ขออนุโมทนาแด่คุณใหม่ ร่วมบุญซื้อที่ดินอีกหนึ่งร้อยบาทขอประกาศอนุโมทนาได้พระยัง ได้พระยัง
ธงกระทง
เออ หลวงพ่อจะเก็บไว้เองอยู่เรื่อยเลย จะเต็มกุฏิอยู่แล้ว นะอนุโมทนาสาธุ ดอกไม้ธูปเทียนทองมาละมาลาบุปผามาลัย เดี๋ยวหยิบจับรับกันไปพี่น้อง วันนี้จะได้ไหว้พระจะได้ปิดทอง เดี๋ยวจะได้ขอพรหลวงพ่อใหญ่ นะเพื่อความเป็นสิริมงคล
เอาถือ เออเออ
นะร่วมบุญสร้างกุศลกันตามอัธยาศัย ตามกำลังทรัพย์
เออ
เดินมาแล้วว่ายังไงไปลอยมาแล้วสบายใจใช่ไหมเล่า เดี๋ยวสบายใจแล้วล่ะสิ เออเราไหว้พระหรือยังจะกลับกันแล้วเนี่ย พอมีเหลือไหมเล่าเดี๋ยวมาติดผ้าป่าสักคนละใบนะ เออร่วมบุญติดผ้าป่าสักคนละใบพี่น้อง ต่อแบงค์แต่งใบบนกันทางด้านนี้ เชิญเชิญเจริญศรัทธาพี่น้อง นะสาธุชนทุกคนทุกท่าน นะกองอำนวยการ ดอกไม้ธูปเทียนทองก็ยังมีไว้ต้อนรับ แต่คณะศรัทธาพี่น้องคณะศรัทธาสายบุญคนใจบุญใจกุศล ที่มาในยามค่ำคืนวันนี้ แล้วก็จะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน
เอา
ฉะนั้นดอกไม้ธูปเทียนทองมาละมาลาบุพผามาลัย
อะไร ฮะไม่ลงเหรอ
หยิบจับรับกันไปซะก่อน
ไม่ลงเหรอ
จะได้ปิดทองขอพรหลวงพ่อใหญ่พุทธาภิบาลประทานพร เสร็จแล้วก็มาร่วมบุญใครจะทำบุญซื้อที่ดินเธอได้นะ ร่วมบุญซื้อที่ดินถวายวัดนั่งเขียนชื่อก่อน จะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ตามกำลังศรัทธา ไม่บังคับไม่กะไม่เกณฑ์ จะมากจะน้อย แต่ก็จะได้บุญได้กุศลร่วมกัน ปิดทองไหว้พระเสร็จแล
คนเยอะมากครับงานวัดหลักสามนะครั้บ
ว ก็มารับน้ำมนต์ น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์น้ำมนต์จันเพ็ญ จากหลวงพ่อสมัย จะได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับพี่น้อง สาธุชนในยามค่ำคืน กองบุญกองกุศลก็ยังมาทำบุญได้เรื่อยๆมาได้ตลอดเวลาตอนนี้ ยังไม่ดึกจนเกินไปยังไม่สายจนเกินการ พี่น้อง
ท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมช่องสองแสบ
ค่ำคืนวันนี้เป็นคืนสำคัญวันสุดท้าย
Channel ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
งานลอยกระทงวัดหลักสาม
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม
จัดให้ศรัทธาสาธุชน
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคร
ได้ร่วมัปิดทองไหว้พระขอพรหลวงพ่อใหญ่
บ
แต่ท่านก็จะได้มาปิดทองมาไหว้พระ
สวัสดีครับ